นี่ไข่ตุ๋นหม้อไฟเมนูใหม่ของทางร้านครับ ขอให้ enjoy กับเมนูสารพัดไข่ของร้านขอข้าวขอไข่นะครับ
จ้ะ
มีลูกค้าสั่งไข่ยัดไส้กับไข่น้ำเพิ่มนะ
โอเค
ขายดีแบบนี้จะขยายกิจการกันเลยไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ก็พอขายได้
แล้ววันนี้หมวยจะรับไข่อะไรดีครับ
อืม ไข่ต้มก็ได้ค่ะ ขอเป็นแบบยางมะตูมเลยนะคะ หมวยชอบ
ได้ครับ เอาน้ำยำด้วยไหม
อืมราดมาเลยก็ได้ กินที่ร้านนะ
หนูหนู
ครับป้า
หนูรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อร้านว่าขอข้าวขอไข่
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะป้า
ทำไมต้องเป็นชื่อนี้น่ะหรอ เพราะมันเป็นชื่อที่บอกถึงที่มาของร้านไง
เซ็นไว้ก่อนนะครับคนสวย
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
ขอบคุณครับ
อืม หางานได้หรือยังล่ะ
ยังเลยครับ สมัครไปตั้งหลายที่ แต่ไม่มีที่ไหนเรียกเลย เงินก็จะหมดแล้วด้วย
แย่เลยเนาะ อยู่ๆบริษัทก็ปิดตัวไปแบบนี้ ฉันเอาใจช่วยนะ
ขอบคุณครับหมวย
ที่นี่เซ็นได้ใช่ไหมครับ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เชิญครับ นั่งได้เลย
ขอบคุณครับ
กินข้าวเปล่าเหรอครับ
ครับ ข้าวนี่ก็เซ็นที่ร้านขายของชำไว้ ดีนะครับที่แม่ค้าเข้าใจดี
ร้านหมวยใช่ไหม ผมก็เซ็นเขาประจำเหมือนกัน อ่ะ กินกับไข่ครับ จะได้มีรสชาติ
ไม่เป็นไรครับ
เอาไปเถอะครับ
นี่คุณกินแต่ไข่ต้มอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ผมกินแบบนี้ทุกวันแหละ ชินแล้ว
อ่ะ กินด้วยกันสิครับ
ไม่เป็นไรครับ กินเลย
ทานด้วยกันเถอะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่กล้ากินไข่ต้มเหมือนกัน
ได้ครับ
ผมชื่ออาร์มนะครับ
ผมปอนครับ ผมอยู่ห้องเช่าแถวๆนี้แหละ แล้วอาร์มล่ะ ผมไม่เคยเห็นเลย
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่กับเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนเขาอยู่กับแฟน ผมก็ลำบากใจแล้วก็เกรงใจเขาด้วย
คุณน่ะยังดีที่มีเพื่อน ผมอ่ะตัวคนเดียว ตกงานกระทันหัน ญาติพี่น้องครอบครัวก็ไม่มี
ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ ผมก็ตัวคนเดียว ก็มีเพื่อนคนนี้แหละที่คอยช่วยผม แต่เมียเขาไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แต่ผมก็เข้าใจนะจู่ๆก็มีคนมาขออาศัยตัวเปล่าแบบเนี้ย
แล้วอาไม่มีงานเหรอ หรือว่ากำลังหางานทำอยู่
ตกงานเหมือนกันครับ เงินชดเชยก็ไม่ได้แบบคุณด้วย
โชคชะตาให้คนตกอับอย่างเรามาเจอกัน อาจจะมีเรื่องดีๆก็ได้เนอะ
อย่างน้อยก็วันนี้ผมก็ไม่ได้กินข้าวเปล่าแล้วกันนะเนาะ
ผมก็ได้กินข้าวเพิ่มเหมือนกัน
นี่เห็นหมวยบอกว่าเปิดให้เช่าด้วยนะ ราคาไม่แพงอีกต่างหาก
อ๋อ ที่ของเจ้าของห้องเช่าเราเองแหละ ทำเลไม่ค่อยดีมั้ง ขายอะไรก็เจ๊ง
งั้นเรามาหาอะไรขายกันไหม
เอาจริงดิ จะขายอะไรอ่ะ
ปอนทำเมนูไข่อร่อยนะ นี่ลองกินมาหลายมื้อแล้ว ปอนทำอร่อยทุกอย่างเลย
แล้วเราจะทำเมนูอะไรขายอ่ะ ต้มไข่เหรอ
เราก็พอมีอุปกรณ์อยู่นะ พวกกระทะ พวกแก๊สอะไรเงี้ย
เออ ก็น่าสนใจนะ แต่ไอ้พวกวัตถุดิบอะเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยจะเอาจากไหน
ขอบคุณนะครับหมวยที่ให้เซ็นของไว้
แล้วฉันจะได้เงินคืนไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกผมไม่หนีหรอก เราลงทุนกันไปเยอะแล้ว
แล้วนี่ไปเอาพวกอุปกรณ์มาจากไหนเนี่ย
ก็จากห้องเช่านี่แหละครับ บางอันก็ไปยืมป้าเขามา ดีนะ ป้าเขาใจดี
เพื่อนผมมันเคยเปิดร้านขายของอะครับ มันก็ยังพอมีจานกับช้อนอยู่บ้าง เขาก็ให้ผมยืมตามมา
อืมงั้นฉันลองชิมสักจานหนึ่งแล้วกัน
ได้เลยครับคนสวย
ราดซอสอะไรดีครับ
อืมงั้นเอาเป็นแม็กกี้ก็ได้ค่ะ
ครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ไข่เจียวธรรมดาอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มีไส้อะไรบ้างคะ มีปูอัดกับแฮมไหม
ตอนนี้มีแค่ไข่เจียวธรรมดาครับ พวกผมเพิ่งเปิดร้านวันแรก สนใจไหม
โอ้แต่กลิ่นหอมน่ากินมากเลย ฉันเอาเป็นธรรมดาหนึ่งจานค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าขายจนข้าวหมดหม้อเลย
อย่างว่าแหละเมนูไข่เจียวอ่ะใครๆก็กินได้ เงินเนี่ย เราไปต่อทุนก่อนเนาะน่าจะเหลือกินข้าวประมาณ50-60 บาท
ได้ดิงั้นวันนี้กินไข่เจียวแล้วกันเนาะได้กินทั้งวันแล้วมันยั่วดี
เออ อามอ่ะหุงข้าวขึ้นหม้อดีนะข้าวหอมแล้วก็นุ่มมากเลย
ก็ทักษะจำเป็นอะกินข้าวกับน้ำปลาบ่อย
แต่ต่อไปเนี่ยดูท่าว่าน่าจะกินข้าวไข่เจียวบ่อยขึ้นนะเนี่ย
งั้นแหละ วันนี้เหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อย
วันก่อนยังเห็นขายดีกันอยู่เลยนี่ ทำไมวันนี้เงียบจัง
สงสัยลูกค้าจะเบื่อไข่เจียวแล้วมั้ง
อุดหนุนพวกเราหน่อยไหมครับ
ฉันเองก็เบื่อเหมือนกันแหละ อยู่บ้านแม่ก็ชอบทำไข่ให้กิน
นี่ขนาดเพิ่มท็อปปิ้งนะแต่ร้านก็เงียบอยู่เลยอ่ะ
หรือว่าตรงนี้มันเป็นทำเลต้องห้ามจริงๆวะขายอะไรก็เจ๊ง
แล้วแบบนี้จะหาเงินมาคืนฉันได้ไหมเนี่ย
น่าพวกเราไม่เคยเบี้ยวนะครับแต่ ขอเวลาหน่อยว่าจะเอายังไงต่อดี
งั้นเราลองเปลี่ยนเมนูดูไหมขายทุกเมนูที่เป็นไข่เลย
ขายไข่เจียวยังไม่รุ่งเลยขายเมนูอื่นอาจจะไหวเหรอ
เออ ฉันว่าก็น่าสนนะ ขายทุกอย่างที่เป็นเมนูไข่
แกก็ทำเมนูไข่อร่อยตั้งหลายอย่างลองทำดู
เอางั้นเหรอวะ แล้วจะทำเมนูอะไรดีอะ
เป็น เมนูไข่น้ำไหม
ฟ้า คุยกันดีๆก็ได้ โยนของเพื่อนไอ้แบบนี้ได้ไง
ฉันไม่ให้เพื่อนแกมาเบียดเบียนแล้วทำงานหาเงินอ่ะก็ออกไปได้แล้วมั้ง
เฮ้ยอาร์ม ฉันขอโทษทีว่ะ ฉันไม่ได้อยากไล่แกนะ แต่เมียฉัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยฉันเข้าใจยังไงที่ผ่านมาก็ขอบคุณนะ
แล้วแกจะไปอยู่ไหนวะ เห็นว่าช่วงนี้ขายของก็ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ช่างมันเถอะเอาไว้ค่อยคิดแล้วกัน นี่ค่าน้ำค่าไฟฉันขอช่วยเท่านี้นะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร แกให้ฉันอีกแล้ว ไหนว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีไง
เออเดี๋ยวฉันไปหาเอาเองยังไงก็ขอบใจนะเว้ยไอ้
ไอ้
ฉันขอตัวก่อนนะ
แล้วแกจะไปอยู่ที่ไหนอะมาอยู่ห้องฉันก่อนไหม ตอนนี้เราก็ทำงานด้วยกันแล้วนี่จากที่ฉันทำงานมากับแก2 เดือนอะแกเองก็ดูไว้ใจได้นะ
โอเคงั้นค่าห้องก็หารครึ่งแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องห่วงฉันอยากหารด้วยอยู่แล้วเลยชวนนี่ไง
ขอบใจนะเว้ยปอน
ไปเดี๋ยวช่วยเก็บของ ขอข้าวขอไข่ร้านที่มีแต่ไข่อยากกินไข่อะไรสั่งได้เลยครับ
รับไข่อะไรดีครับ
อยากกินไข่อะไรก็ได้ที่มันคลีนๆหน่อยอะค่ะ ช่วงนี้ไดเอทอยู่
จัดไปไข่ต้มแล้วกัน
ได้ค่ะ
ขายดีไหมล่ะ
ยังไม่รู้เลยครับพวกผมเพิ่งเปิดร้านวันแรก
งั้นเอาอะไรก็ได้ให้ป้าเมนูหนึ่ง
ได้ครับ
ยำไข่ต้มครับ น้ำยำสูตรเด็ดอร่อยมาก ต้องลองนะ
อืม อร่อยจริงๆด้วย
อันนี้ของป้าครับไข่น้ำกลับบ้าน
ขอบใจจ้ะ
ต้มจืดไข่น้ำร้อนๆทานให้อร่อยนะครับ
อามมาเอานี้ไปเสิร์ฟลูกค้าหน่อยดิ
โอเค ไข่ทรงเครื่องได้แล้วครับ นี่เรามากินเมนูไข่ครบทุกเมนูเลยนะเนี่ย
ยังไม่ครบหรอกค่ะ ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่ได้ลอง
ไข่อะไรล่ะครับ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟไงคะ ไม่สนใจทำเหรอ อยากลองกินอะ
อืม ก็น่าลองนะครับ
อยากทานเมนูไข่ไหนอีกก็แนะนำเราได้นะครับทางร้านจะลองไปทำดู ขายดีทุกวันเลยอ่ะแค่เมนูไข่เอง
สุดยอดไปเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
<clears throat>
นี่ครับค่าของของหมวยคนสวย
เดี๋ยวนี้ไม่ผ่อนเป็นงวดแล้วเหรอ
ตอนนี้ที่ร้านขายดีมาก มีเงินจ่ายไม่ต้องเซ็นแล้วครับ
เก่งกันจังเลยนะ ไม่คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ มาจากคนละทิศละทาง แล้วก็มาสร้างตัวด้วยกัน แถมยังไปได้ดีอีก
เป็นเพราะหมวยด้วยแหละครับที่ช่วยพวกเรา ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
เออปอน เงินส่วนของฉันอ่ะหักค่าห้องไปเลยนะ
อืม
ไข่ต้มราดน้ำยำสูตรเด็ดมาแล้วครับ
เป็นเมนูง่ายๆที่ขายดีนะ
ใช่ เมนูเนี่ยขายดีมากเลยนะ มีลูกค้าหลายคนบอกว่าได้ feel เหมือนไข่ต้มคลุกซอสฝาเขียวที่แม่ทำให้กินก่อนไปโรงเรียน
อืมแค่เห็นก็รู้สึกแบบนั้นแหละฉันเองก็ชอบกินเหมือนกัน
งั้นผมขอไปช่วยปอนต่อนะ
ถึงแม้ตอนนี้ร้านขอข้าวขอไข่จะไม่ใช่ร้านที่ใหญ่โต กิจการรุ่งเรือง แต่ก็เป็นร้านข้าวที่ขายอาหารเมนูไข่เล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตของคนตกอับอย่างสองคนนี้ดีขึ้นมาได้ แล้วคุณล่ะคะ เมนูไข่อะไร ที่คุณชอบทานที่สุด?